โดยในภาคเช้าเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยมีกัลยาณมิตร วันสิดา ซาคาตะ กัลยาณมิตรอาภรณ์ โอซากะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์ โจโนะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยมีกัลยาณมิตร สุดารัตน์ โคสุดะ กัลยาณมิตรพัฒนา มงคลประเสริฐ กัลยาณมิตรมัลลิกา ธีรประชา และกัลยาณมิตรวรัญญา กล่ำอยู่ เป็นผู้อัญเชิญถวาย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้แปลแถวเพื่อรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จากสาธุชนผู้มีบุญ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ และเมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านก็ได้พร้อมใจกัน กล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ 198 ซึ่งพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้มีเจ้าภาพทั้งหมด 4 คณะ ได้น้อมนำผ้าป่ามาถวาย ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ กัลยาณมิตรปริศนาเทราสวา และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า เป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายโคมาคประทีป โดยมีกัลยาณมิตรราวิวันเวสกุล และกัลยาณมิตรวันสิดา สาคตะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับพระของขวัญ และถ่ายภาพปู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ